นายทำมันได้ว่าชายชาติทหาร นายรอดออกมาได้ยังไงน่ะ
ข้างนอกนี้มันมีหมาข้างนอกนี้มันมีหมากูโดนผีเด็กก็วิ่งไล่กูไม่เห็นกูหรอก
ไม่มีผีด้วยเหรอ
ไอ้เหี้ยผีเด็กมันหายใจอีกแล้ว
บวกโอกาสออกห้าเปอร์เซ็น้ต์
มันมาแล ว
ถึงเหรอ อะไรอ่ะ
พี่แจ็คฮะ
ครับ
เรื่องมันมีอยู่ว่า
ว่า
บ้านมันมีผีฮะพี่
ใช่เนี่ยผมเห็นผีคาตาเลยเนี่ยตอนแรกเขายืนคุยกับผมอยู่ดีๆก็หัวขาดไอ้เหี้ย ไอ้สัสงงอ่ะ อยู่ๆเดินเข้ามาผมมีผีมีผีมีผีแล้วก็ตายไอ้เหี้ย
มีหน้ากูก็ว่าทำไมกูเดินกลับเข้าไปในบ้านกูเจอผี
เอ้าเอาผีมันไล่ทีละคนเหรอ
ใช่
ใช่
โอ้ยเหี้ย
เหี้ย ผีเด็กไอ้สัส
ไม่รู้ว่ามันตามถึงยานด้วย
นั่งดูช็อตตัว
ไอ้เหี้ย มันมีผีมันมีผีมันมีผีแล้วก็แตก
ไอ้สัสกูได้
เออผีผีผีพี่ใจผีไหนผี
เหี้ย คุณต้องทำตัวยังไงวะช็อตเมื่อกี้ ไอ้เหี้ย
ไอ้สัสเอ้ย
อยู่ในยานก็มีคนเด่น
มึงต้องเชื่อมึงต้องเชื่อกูนะพี่ชายว่ามันมีผีไอ้สัส
กูเชื่อแล้วตอนมึงหัวขาดเมื่อกี้
น้ำตา น้ำตากูจะไหลแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย